สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำข้าวต้มหมูสับผัดแห้งค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูง่ายๆของพี่การก็มาอีกแล้วนะคะ พี่การได้เตรียมเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบไว้เรียบร้อยนะคะ พร้อมในการปรุง แล้วก็พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะก็มีนะคะ หมูเนื้อแดงสับนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ กุนเชียงนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระเทียมสับนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่น หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา วันนี้เราก็ใส่เป็นตั้งฉ่ายด้วยนะคะ อ่า เป็น เราก็ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวนิดหน่อยนะคะ อ่า โชว์ทั้งกระปุกเลยเนาะ อ่า ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายรวมกันนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเรามีเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่รับรองอร่อย วันนี้พี่การใช้เป็นน้ำซุปนะคะ อ่า น้ำซุปหนึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวพี่การมีสูตรและรายละเอียดของน้ำซุปไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำได้เลยค่ะ เป็นน้ำซุปซีอิ๊วต้มกับ เอ่อ ขาหมู เราก็เอานะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไป อันนี้เราจะทอดกุนเชียงก่อนนะคะเพื่อนๆ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็เอากุนเชียงที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปทอดค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไปให้เหลือง ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไหม้ วันนี้พี่การซื้อกุนเชียงอย่างดีเลยนะคะ ใส่มันหมูน้อย พอทอดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอากระชอนนะคะ ตักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ เมนูนี้นะคะ เด็กๆก็ทานได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าหมูสับของพี่การนะคะ บดสองรอบละเอียดสุดๆ เราพักกุนเชียงนะคะ ไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เราก็เอากระทะตั้งไฟอีกหนึ่งรอบใส่น้ำมันลงไปสักสองช้อนนะคะ แล้วเราก็เอากระเทียมสับของเราลงผัดค่ะ ผัดกระเทียมให้สุกเหลืองหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูสับลงไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้ทำกระเทียมให้เหลืองก่อน กลิ่นกระเทียมหอมๆของเราก็มาแล้วค่ะ นี่ยังไม่ได้เป็นข้าวต้มเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ตามด้วยหมูสับเลยค่ะ จัดการผัดเลยนะคะ หมูสับนี่เวลาเราผัดนี่เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ พอใกล้สุกประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงนะคะ อันนี้เราเหมือนกับรวนหมูนะคะ เราต้องรอให้น้ำหมูเขาออกมาก่อน ตอนนี้หมูก็ใกล้สุกแล้วนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงแล้วค่ะ เราจะใส่นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดนะคะ เครื่องปรุงให้คลุกเคล้าเข้ากันกับเนื้อหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำซุป ของเราลงไปนะคะ น้ำซุปซีอิ๊วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ สักนิดสักหน่อยประมาณครึ่งประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบสีเข้มกว่านี้ก็เพิ่มได้เลยค่ะ พี่การเอาประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้หมูสับหอมๆนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็เอาข้าวสวยนะคะ ที่เราหุงไว้นะคะ ใส่ถ้วยค่ะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนง่ายๆเองค่ะ แต่รับรองว่าอร่อยนะคะ เราก็ตักข้าวสวยแล้วแต่เพื่อนๆเลย อม ชอบกินข้าวเยอะเราก็ใส่เยอะ อันนี้พี่การใส่ ให้สวยงามเวลาถ่ายออกมาจะได้ดูน่าทาน ก็จะใส่ข้าวเยอะหน่อยนะคะ เราก็จัดเรียงกุนเชียงนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปตรงกลางค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ อืม ใส่อยากใส่ขนาดไหนก็ใส่เลยเต็มถ้วยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า โรยด้วยตั้งฉ่ายสักหน่อยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ จะได้แบบออกเค็มๆหวานๆแล้วก็โรยด้วยผักชีนะคะ ใส่กระเทียมเจียวไปสักนิดหน่อย โรยพริกด้วยพริกไทย เท่านี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวต้มหมูสับผัดแห้งของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมไปลองทำดูนะคะเมนูอร่อยๆต้องจัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ